อัปเดตข่าวสารล่าสุดนะคะ คลังเล็งที่จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ หลังจากที่เงินดิจิทัลวอลเล็ตนั้นเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดค่ะ รายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นดูกันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาแจ้งข้อมูลข่าวสารดีๆกันอีกแล้ว หลังจากที่เงินดิจิทัลวอลเล็ตนั้นมีการเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะคะ แล้วก็มีข้อมูลข่าวสารมาเพิ่มเติมให้ทุกคนได้ฟังกันเรื่อยๆ ในวันนี้นะคะ กระทรวงการคลังก็ได้เล็งนะคะที่จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประชาชนนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังพร้อมๆกัน ใครมาดูเป็นครั้งแรกเกดฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฟังจบแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ค่ะ ข้อมูลข่าวสารนี้นะคะ ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะได้มีการเปิดเผยนะคะความคืบหน้าของโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ณ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ว่าขณะนี้เนี่ยยังอยู่ระหว่างการรอข้อเสนอแนะของ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชนะคะ ถ้าหากว่าได้รับหนังสือเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมที่จะเรียกประชุมคณะกรรมการทันทีนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ตอนนี้ยืนยันว่าข้อเสนอแนะของปปชจะออกมาอย่างไรก็ตาม ก็จะเดินหน้าโครงการนี้ต่ออย่างแน่นอน และยังไม่มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขและรายละเอียดของโครงการแต่อย่างใดค่ะ แต่หากดูจากระยะเวลาในปัจจุบันนี้แล้วนะคะ คาดว่าจะไม่ทันในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้แน่นอน และก็ไม่สามารถระบุได้ว่าจะสามารถเริ่มดำเนินการได้เมื่อไหร่นะคะ และในช่วงที่โครงการ Digital Wallet ยังไม่ออกมานี้นะคะ กระทรวงการคลังก็ได้เตรียมความพร้อมในการพิจารณามาตรการอื่นๆค่ะ โดยยืนยันว่าหากจะดำเนินการนะคะ จะยังเป็นมาตรการที่เกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุนและการบริโภคอย่างแน่นอน แต่ยังไม่สามารถให้ข้อสรุปได้ในขณะนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นการให้ข้อมูลนะคะ จากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ทุกคนก็ติดตามกันนะคะ ว่ามาตรการที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจระหว่างรอเงินดิจิทัลวอลเล็ตนั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เมื่อไหร่และเป็นโครงการอะไรใครได้รับสิทธิ์บ้าง ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆกดติดตามกันไว้นะคะ ใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วคิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์และคอมเมนต์เปิดการมองเห็นให้กับคลิปของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ